เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด 10 จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย APK Pure ตัวนี้นะครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Go Go Muffin นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงสมบัติแรกอะไรดีทำไมบางคน attack น้อย อันนี้เป็นคำถามจากใต้คอมเมนต์นะครับ เผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ยินดีช่วยเหลือผู้เล่นทุกท่านนะครับ ต่อไปการกินแมว UR ซ้ำได้อะไรนะครับ แล้วก็เซตเราควรใส่แบบเป็น 42 หรือ 66 อันไหนดีกว่านะครับ เอาเรื่องอะไรก่อนดี เอาเรื่องสมบัติก่อนเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกนะ ใครลงอะไรไว้ก็ขอ คนถามเรื่องเพลง เพลงมันเป็นเพลงของช่องหมีเองครับ มันเป็นเพลงของช่องหมีเองนะครับ สมบัติเลือกอะไรดี สมบัติเลือกเนี่ยแหละครับแว่นตาออฟตัสไม่ใช่นะออฟตัสเขาไม่ได้จ้าง เพราะนั้นไม่ต้องไปซื้อเขาก็ได้ครับ ไว้เขาจ้างหมีเดี๋ยวค่อยซื้อ <laughs> ไม่ใช่นะ อันนี้มันจะได้อักษร rune มีโอกาส 10%นะครับ ก็จะมีโอกาสได้ rune 2 เท่าด้วยนะครับ ก็มีไว้ก็ดีกว่า บางทีก็โชคดีนะ เดือนนึงติดสักที 2 ที ก็ยังคิดว่าได้ของฟรีไปแล้วกันประมาณนี้นะครับ อันซ้ายมันจะได้ความแรงจากคลื่นความสยอง 3%นะ แต่ว่าหมีมองว่าเฉยๆอะเอานี่ดีกว่า จบไปในส่วนสมบัตินะครับ ต่อไปทำไมบางคน attack น้อย ตัวหมีก็ไม่ได้ attack เยอะนะ แต่จะเกือบ 20,000 แล้ว ถ้าเรามาดูสุลต่านใช่ไหมครับ นี่คำตอบก็จะออกมาเลย เรามาดูที่คนนี้ นี่ attack เขามาอยู่ที่ 25,000 มากกว่าหมี 6,000 นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตทำไม attack เขาเยอะเพราะว่าเขาตีบวกแต่อาวุธครับมือ แล้วก็สร้อยเพราะว่าจะเอา attack อย่างเดียว แค่นั้นเองครับ เดี๋ยวมีให้ดูของหมีนะ นี่เห็นป่ะหมีก็ตีแต่อาวุธ ตีบวกก็คือเนี่ยครับ เห็นป่ะเนี่ยเวลาตีบวกเนี่ยถุงมืออาวุธแล้วก็สร้อยมันจะบวก attack เราก็ตีแต่ attack แต่การทำอย่างนี้เงินจะลดเร็วมากนะ แต่ก็มันก็คุ้มอะถ้าจะเอา attack เยอะๆนะครับ ก็ให้เน้นแต่การตีบวกเนี่ยให้เน้นอาวุธถุงมือ แล้วก็เป็นในส่วนสร้อยนะครับ เน้นค่า attack อย่างเดียว แต่บางคนคือเวลาเข้าเกมมาบางคนอาจจะแบบว่าไปขายของเสร็จมันจะขึ้นมาให้กดอเลยใช่ไหมส่วนใหญ่คนจะกดอถ้ากดอมันจะเฉลี่ย แต่ว่าเวลากดเฉลี่ยอย่างนั้นพลังจะเยอะกว่า แต่ถ้าเกิดจะเน้นเอา attack ก็ตีบวก 3 ค่านี้ครับมันจะไว เพราะจริงๆตัวหมีไม่ได้เน้น attack เลยนะ คือจริงๆมันเอา off attack จากอาวุธจากของพวกนี้ก็ได้แต่ว่าหมีจะไม่เอา attack เลยครับหมีจะเอาค่าสำคัญพวกทักษะกับคี speed มากกว่าหมีให้เหตุผลว่าถึง attack เพื่อนๆเยอะไปแต่ถ้าไม่ติดคีทักษะน้อยมันไม่ติดคีเพิ่มเติมมันก็เบาอยู่ดีครับ เพราะนั้นให้ความสำคัญกับค่าพวกนั้นดีกว่า แต่อันนี้คนถาม attack ก็บอกตามนี้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นในส่วน Attack หาจากไหนใช่ไหมครับ Attack ได้จากเมโลมอนนะ เราสามารถใช้ใส่เมโลมอนตรงนี้ก็ได้บวก Attack แต่ว่าส่วนใหญ่เขาไม่นิยมนะครับ หรือว่าจะใส่พวกนี้เป็น Attack ก็ได้ แต่มีแนะนำใส่ Status จะดีกว่า แต่บางคนก็เอา Attack ก็แล้วแต่ เผื่อใครแบบอยากได้ Attack เยอะๆก็ต้องจัดนะครับ แต่หมีจะไม่ใส่เลยมาหมียังไปใส่ speed ทักษะอะไรพวกนี้คีอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า เนี่ยนะหมีใส่ทักษะวันนี้ยังใส่ฮิตเลย เพราะว่าฮิตทุกวันนี้ยัง105ไม่ได้เลยครับ ตอนนี้ก็ตกไปแล้ว level up level up hit ตกอีกแล้ว <laughs> กลุ้มใจมากเลยนะ level up แล้วฮิตตกเนี่ย <laughs> ฮิตเหลือ101เมื่อวานหมี103 level up แม่ง hit ตก hit ตกเกิดขึ้นมาจากที่ พอตัวเราเลเวลเยอะเสร็จอะมันจะไปเปรียบเทียบกับ monster level ใหม่ มันจะเลเวลเยอะ มันก็เลยหักค่าฮิตเราประมาณนี้แหละ ออฟ item บ้างนะ มี Attack เพิ่มได้จากอะไร ของหมีก็ได้จากสัตว์เลี้ยงช่วยเหลือด้วยครับ สัตว์เลี้ยงนี่เลยครับสติกเกอร์นี่ Attack 2%ครับ เห็นอย่างนี้ขึ้นเยอะนะ ตอนคือต้องบอกว่าช่วงต้นเกมกลางเกมหน่วยเยอะกว่า Attack เปอร์เซ็นต์ก็เอาแบบคิดง่ายๆสมมติว่ามี Attack 20,000ใช่ป่ะ2%ก็เท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่วะ เอาไปว่าเยอะแล้วกัน ยังไงก็เยอะกว่าหน่วย100 200แน่นอนครับ ยังไงก็เยอะกว่า ยังไงเอา Attack เป็นเปอร์เซ็นต์ late game ส่วนใหญ่เขาจะใส่เป็นเปอร์เซ็นต์กัน เปอร์เซ็นต์มันขึ้นเยอะกว่าประมาณนี้นะครับ ต่อไป Attack ได้จาก UR เลยแมวแมวบวก Attack ด้วยนะครับ นี่เพื่อนๆลองดูเห็นไหม Attack ฟรีเลย 1257 นี่ยังไม่ได้นำ option อยู่ข้างในด้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ทำแมว UR ครับทำบ้านเลเวล7คลิปที่แล้วหมีมีสอนลองไปดูได้ บวกเยอะ บวกเยอะ อ๋ออีกข้อหนึ่งหมีลืมครับ แมวใส่ตรงเซตก็ได้โบนัสนะนี่ ตอนนี้ภายนอกเห็นไหมหมีจะไปเน้น Attack อย่างเดียวเพราะหมีเป็นตัว damage หมีก็จะไปเน้นทนทานเห็นไหมครับ ตอนนี้ตอนแรกมันจะบวก Attack แค่100เห็นไหมถ้าเราปลดไปถึง8เนี่ย Attack บวก4%ถ้าปลด12 16 20 ตรงนี้ก็ยิ่งได้เยอะ ให้เพื่อนๆเน้น ถ้าเกิดเป็นพวกแท้งก็ไปเน้นสง่างามอย่างเงี้ย หรือไม่ก็จำมั่มก็ได้อะไรที่มันตายยากๆ ถ้าเป็น damage ก็เน้นพวก Attack ไปประมาณนี้นะครับ พยายามใส่ให้ตรงนะ แต่ตัว SP อาจจะลำบากสักนิดนึงเห็นไหมหมีก็ใส่แขนนะให้ตรงนะครับ พยายามเน้นอะไรที่มันเป็นเซตบวก Attack ไว้ก่อนประมาณนี้นะครับ แล้วมันก็จะบวกเยอะ อ่ะจบไปในส่วน Attack ครับหลักการ Attack มีอยู่แค่นี้เอง แล้วก็กดยา ถ้าจะเอาแรงหน่อยก็บวก Attack อีก 5%ก็ได้ครับหมีซื้อสักขวดหนึ่งตังค์กูจะไม่มีอยู่แล้วเนี่ย <laughs> เออ อันนี้จบไปในส่วน Attack นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนเซตนะครับ เซตใส่ 42 หรือว่า 66 ดี อันนี้คนถามมานะครับ ถ้าเราใส่ 66 เนี่ย มันจะได้อะไรไปได้จาก Attack 20%แต่ว่าต้องทุกครั้งที่ได้รับโล่ บางทีเราไม่ได้รับโล่ไงถูกไหม บางทีไม่ได้รับโล่ไง แต่ถ้าเกิดสมมุติเราไปใส่แบบ 4-2 ใช่ไหมแบบเซตน้ำแข็ง2เนี้ย2มันก็จะได้ attack 12% หมีว่าอย่างนี้ดีกว่า ความรู้สึกหมีนะ เพราะว่าเราใส่แบบนี้ก็ถือว่าเราได้ attack ตลอดเนี่ยถูกไหมอันนั้นบางทีเราก็ไม่ได้รับโล่ตลอดเนี่ยถูกไหมครับ ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นหมีว่าถ้าจะเอา damage จริงๆใส่ 4-2 จะดีกว่า อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวหมีนะ บางคนก็อาจจะใส่ 66 ก็ได้ไม่ว่ากัน แต่ว่าถ้าเราไปใส่ 66 อ่ะ ใส่เซตสยองใช่ไหมครับ ถ้าเราปลดเลื่อนขั้นตันน่ะพลังจะได้เยอะกว่าเยอะเลย อันนี้เพื่อนๆก็ต้องไปเลือกเอา อย่างของหมีก็มีนะเนี่ยเกงขั้นหนึ่ง แต่ถ้าใส่ตอนนี้พลังหายห่วงมานะเห็นนะ นี่บวกต้อง 14,000 นะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเป็นเซตขั้นใหม่ถ้าอัพถึง 5 พลังเยอะกว่าประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองเลือกสรรเอาแล้วกัน แต่ได้รู้ส่วนตัวถ้าเอาความแรงหมีแนะนำ 42 42 หมีว่าแรงกว่า เพราะว่าบางครั้งเราก็ไม่ได้รับโล่ก็มีใช่ไหม ต่อไปเป็นในส่วนน้องแมว UR กินซ้ำได้อะไรที่คนถามมานะครับพอดีหมีเปิดวันนี้ได้อีกตัวหนึ่ง จริงๆ UR มันหาไม่ยากนะ วันหนึ่งสุ่มไปเนี่ยครบ200เนี่ยมันได้การันตีขั้น3อยู่แล้วตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับก็คือก็ เอาไปสุ่มใน 20% นี้ก็อยู่ที่ดวงอ่ะ บางคนแม่งดวงดีก็ออกเลยด้วย บางคนกดไป10ตัวไม่ออกก็มีนะ การเลื่อนขั้นน้องแมวครับพอดีหมีได้ซ้ำมาตัวหนึ่งตัวที่หมีซ้ำก็คือแมวชีสชาเขียวนะครับ เราสามารถกดดูได้นี่ครับว่าประเมินเห็นไหม มันต้องเป็นยี่ห้อเดียวกัน <laughs> ตลกว่ะ ตลกยี่ห้อเนี่ย นี่ตัวนี้หมีไม่ได้ใส่ครับ นี่เป็นน้องแมวแมวชีสชาเขียวด้วยนะครับต้องมีคำว่าชีสชาเขียวด้วยนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะเอาแมวตัวนั้นไปรวมเพื่อนๆดูเซตก่อนอย่างเซตเห็นไหมของหมีมันไม่ตรงกับของหมีเลยหมีก็เอามากินแค่นั้นเองเพราะว่าเราใส่ได้แค่4ตัวถูกไหม นี่เพื่อนๆก็ดูอันนี้หมีแนะนำตัว damage พยายามหาเซตที่มันได้โบนัส attack ก่อนครับเนี่ยอย่างของเบ่งกล้ามเห็นไหมหมีก็จะเอาเบ่งกล้ามไม่ครบ3เนี่ยถ้าเกิดหมีได้อีกตัวหนึ่งได้เบ่งกล้ามหมีก็ใส่นะมันจะได้ครบ4หมีจะได้ปลดโบนัสตรงนี้ครบไปเลยครับตอนที่หมีปลดเลเวล5โบนัสตรงนี้ครับเนี่ย ถ้าเกิดเลเวล5ครบ4อันใช่ป่ะมันก็ได้ทั้งหมดคือ20ไงมันก็ปลด attack max เลยเราก็จะได้ damage ตรงนี้ที่แรงขึ้นด้วยนะครับประมาณนี้เดี๋ยวมีขออนุญาตกินประเมินเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าหมีเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าได้อะไรแต่ว่าเพื่อนๆขอมาแต่ว่าที่หมีรู้เนี่ยก็คือเห็นไหม คือไม่ได้บอกว่าหมีรู้นะคือเขาเขียนมาอยู่แล้วเห็นไหม preview การประเมินเนี่ยครับ เหมือนประมาณว่าเราอยู่ขั้นแรกเห็นไหมปังแมว status เซต3เห็นไหมบวก 4% แต่ถ้าเกิดสมมุติเราเป็น skill แมวต้องการ attack เพิ่มเป็น 3.5 เนี่ยเหมือนว่าเราไปกินแล้วมันจะปลดล็อกไปเรื่อยๆหรือเปล่าตามที่หมีคิดนะก็คือ เซตแรกก็คือ1นิ้วไงถูกไหมเซต2ปลดครั้งที่2ก็คือ2นิ้วครั้งที่3 3นิ้วครั้งที่4 4นิ้ว <laughs> แมวมันมี4นิ้วเหรอหมีเพิ่งรู้หมีไม่ได้เลี้ยงแมวด้วยว่าแมวมันมี5นิ้วหรือ4นิ้ว <laughs> ไม่รู้ว่า น่ารักน่ารักนะ นี่ถ้าเรามาดูตรงซ้ายบนมันจะเขียนนิ้วการประเมินอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตไปปลดเลยแล้วกัน ถ้าเกิดหมีปลดอย่างนี้หมีอาจจะต้องเอาตัวนี้ไปอยู่ข้างหน้าแน่เลยว่ะ โอ้แต่มันก็เซตเดียวกันก็ได้แหละไม่เป็นไรหรอกมา เออจริงด้วยครับ ก็คือเราเอาตัวที่ซ้ำกับรสชาติเดียวกัน <laughs> รสชาติ เห็นแมวเป็นไรวะเนี่ย นั่นแหละเป็นรสชาติเดียวกันมาใส่มันก็จะปลดครับผมก็คือว่า ให้เพื่อนๆหาแมวชีสชาเขียวเนี่ยอีก2ตัวก็จะปลดมาถึง ขั้น4นิ้วเลยเห็นไหมเพิ่ม attack skill แมวขึ้น 2% ต่อ damage บอสก็คือเพิ่มฟรี สรุปคือให้ปลดแต่ตัวที่เราต้องใส่ครับ แต่ว่าตัวที่เราใส่ต้องเป็นเซตเดียวกันอามีสรุปแบบคร่าวๆเลย เดี๋ยวมีลองเอาตัวนี้ไปอยู่ข้างหน้าดิมันจะต่างอะไรกันวะ ต้องเอาออกก่อน เฮ้ยโหต้องอัพใหม่อีกนี่ว่ะ แทนที่ครับน้องแมวตัวนี้ครับตัวนี้แหละครับ แล้วก็กลับมา บางอย่างหมีก็ไม่รู้นะหมีก็ต้องมั่วเองนะครับ เออเห็นไหมนี่มันจะขึ้นประเมินอย่างนี้อ๋อแต่ว่าหมีว่าไม่ต้องหรอกเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเราไปหารสชาติซ้ำใช่ไหมครับ มันประเมินนิ้วก็มันก็เหมือนปลด skill ของตัวมันไปอ่ะก็คือเราก็ต้องไปปลดแต่ตัวที่เราใส่ไงถูกป่ะสมมติถ้าเกิดสมมติหมีหาตัวซ้ำ4ตัวที่เป็นรสเดียวกันก็ปลด4นิ้ว4ตัวมันก็พลังเพิ่มขึ้นแค่นั้นเองอ่ะสรุปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อันนี้หมีอัพ15อ้าวอัพได้เฉยเลยว่ะเฮ้ยจริงๆตอนแรกหมีของขาดนะตอนนี้เอ้ย อันนี้หมีอัพเกินไปว่ะแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าหมีไม่มีรสอื่นมันไม่เกินเลยว่า15อยู่แล้วอัพตัวนี้ไปเลยก็ได้ อ๋ออันแรกก็จะหายไปใช่ปะอ๋อไม่ได้หายยังไม่ได้อัพ มีโบ อ๋อนี่ไงไม่ได้อัพโบมันเลยหายไป นี่ต้องอัพโบครับครับกลับมาแล้วนี่โอ้โห เดี๋ยวนะแมว3อ๋ออันนี้ ไม่ได้อัพไป10เลยได้ไหมเนี่ย ขาดช้อนเนี่ยตอนนี้มันเป็นปัญหาขาดช้อนแรกอ่ะคือเวลาเรากดแมวตอนนี้ส่วนใหญ่มันออกแต่2กับ3หมดนะครับเพื่อนๆเป็นไหม1มันไม่ออกแล้วทีนี้เราไม่สามารถหาแมวมาย่อยเอาช้อนขั้น1ได้ครับนี่แหละปัญหาเลยนะตอนนี้ปัญหาชีวิตเลยก็ว่าได้ ไม่รู้จะหาแมวขั้นหนึ่งยังไงวะ ดูดิเปิดไปก็มีแต่2หมดเลยตอนนี้มีไม่มี1เลยไม่งั้นอัพได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะมีได้เท่าไหร่วะ2ขออภัยครับ ตอนนี้ได้9แล้วเดี๋ยวต้องไปปลดอีกนิดนึงนะครับ9ไม่นิดนึงอ่ะก็คือต้องเป็นขั้น4ขั้น4 3ตัว เราต้องไปหาเบ่งกล้ามอีกตัวหนึ่งตัวนี้ยังหาไม่ได้เบ่งกล้าม อ้าววันนี้ไม่ได้เอาบอกเอาห้าหน่อยเออไม่มีช้อนอีกแล้วเวรกรรม ช้อนขาดตลาดครับตอนนี้3เอ้าไอตรงนี้มี2ว่ะ โอ้ขาดช้อน เอ้ย อ่ะใครรู้วิธีหาช้อนแมวขั้นหนึ่งก็บอกมีหน่อยแล้วกันนะครับตอนนี้จนปัญหาคือขั้นหนึ่งเนี่ยหรือว่าเราจะต้องมานั่งเปิดเนี่ยไอ้ step แรกอันนี้เขาบอกว่าเออมันมีโอกาสออกรุ่น1 100%เลยแต่ว่า ตอนนี้หมีรู้สึกของหมีมันไปออกรุ่น2สัก แทบตลอดเลยอ่ะอาจจะเพราะว่าตรงนี้ก็ได้เนี่ยเห็นไหม อ่านั่นแหละครับก็เป็นการอัพแมวตัวซ้ำให้ดูแล้วกันเพราะนี้มีคนถามมานะครับเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ เออก็แค่นั้นนะครับ เผื่อใครอยากให้ทำไกด์เร็วเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับช่วยเหลือผู้เล่นทุกคนได้แน่นอนแล้วเจอกันนะครับ อุ้ยพลังหมีขึ้นแล้วว่ะไป1,080,000แล้วเออ